สวัสดีค่ะ พบกับช่องดาราก็สิบเสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube สำหรับคุณแม่มือใหม่แห่งวงการบันเทิงที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งนางแบบและนักแสดงมากความสามารถ อย่างหยาดทิพย์ ราชปาล ที่ตอนนี้เธอนั้นได้กลายเป็นคุณแม่แล้ว ซึ่งสาวหยาดทิพย์ได้แต่งงานกับหนุ่มเมฆที่ได้คบหากันมานานหลายปี จนในที่สุดก็ได้ขอแต่งงานเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และได้มีทายาทน้อยๆที่เข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตครอบครัวของสาวหยาดทิพย์อย่างน้องเมย่าให้เหล่าแฟนๆต่างเข้ามาชื่นชมกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ได้ขยันอัปเดตความน่ารักของน้องเมย่าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ ถึงแม้ว่าจะเป็นคุณแม่แล้ว แต่ในเรื่องความสวยของเธอนั้นก็ยังคงไม่ลดลงเลยทีเดียว ความบันเทิงของการเป็นแม่ก็รออยู่ตรงหน้าของสาวหยาดทิพย์เพลอแป๊บเดียวน้องเมย่าก็โตขึ้นแถมยังน่ารักตุ๊ตาเหลือเกินนะคะเนี่ยฉายแววความน่ารักใสๆตั้งแต่เกิดเลยทีเดียว โมเมนต์ที่ว่าขนาดกำลังนอนอยู่ก็ยังยิ้มไม่หยุดเลยละค่ะ ตอนนี้อินสตาแกรมคุณแม่ก็เต็มไปด้วยภาพน้องเมย่าจะน่ารักขนาดไหนเราไปรับชมความน่ารักในรอบสองเดือนกันเลยค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตและแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เพราะความน่ารักตั้งแต่เกิดของน้องเมย่า พี่ๆต่างก็พร้อมใจกันยกป้ายขอเป็นแฟนคลับด้วยคน ในครั้งต่อไปคุณแม่จะมาอัปเดตความน่ารักอะไรของน้องเมย่าก็อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากเว็บ siam street dot com ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการรับชมช่องดารา Gossip นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ